โปรเจสใช้ดีแน่นอนช่วยดึงดอก เปิดตาดอก เพิ่มดอกเพศเมีย ช่วยผสมเทียม ติดดกลดผลร่วง เร่งโตทันใจ ขยายผลใหญ่ สร้างเปลือกหนา ขนาดผลเท่ากัน เนื้อมากรสชาติหวาน สร้างสีผิวสวย แก้ปัญหาช่อสั้นแกรนใบแซมดอก ผสมไม่ติด ไม่ต้องใช้ยาตัดใบ แก้ปัญหาเปลือกแตก ใช้ดีกับพืชทุกชนิด มั่นใจเมื่อใช้โปรเจส
ช่วงทำใบเนี่ยสะสมอาหารเนี่ยผมจะใช้ตัว เจโก้บวกคิดนี่พอใบเขาเริ่มออกมายาว10 เซน20 เซนเนี่ยผมจะฉีดเจโก้ไปเลยเพื่อให้มันแบบสร้างใบได้ใหญ่แล้วก็สะสมอาหารช่วงนั้นเลยใบเขาเรียกว่าใบมันจะเริ่มเพสลาดนะผมจะใช้ XL บวกคิดนี่เนี่ย ฉีดอีกครั้งหนึ่งตอนที่มัน แทงช่อดอกมาของผมเนี่ย โดนฝนถ้าโดนฝนเนี่ยผมก็กลัวมันจะเป็นใบ ผมก็เลยฉีด XL เนี่ยทุกครั้ง7 วันฉีด7 วันฉีด7 วันฉีด พอได้ระยะเวลาประมาณ1 เดือนรู้สึกว่ามันจะใบจะไม่ค่อยมีละ แต่เรื่องสารอาหารที่ว่าเพื่อให้มันสะสมพวก แคลเซียมโบรอนหรืออื่นๆตัวอื่นๆไม่ได้ใช้ตั้งแต่ล่าสารมาผมใช้ปุ๋ยสูตรทั่วไปตามท้องตลาดเนี่ย ทั้งหมด5 กระสอบใส่ครั้งนึงประมาณ2 กระสอบหวานต้นนึงก็ประมาณสัก4 กำมือ250 กว่าต้นครับ
11 ปีทำมานี่เพิ่ง มันลองปีนี้เต็มที่เต็มตัวเลยโอเคเลยเพราะว่าปีนี้ผมใช้ตัวนี้ ยืนพื้นเลยตั้งแต่เปิดตาดอก หรือว่าสะสมมาก่อนที่ว่าผมจะราดสารผมสะสม2 ครั้งแล้วก็ราดสารแล้วก็มา7 วันเปิด ก็มันถึงจะได้โอเคอย่างชื่นใจแล้ว <laughs> ได้อย่างเงี้ยออกดีออกไว15 วันเริ่มเห็นแล้วครับรู้สึกว่าเจอฝนเทียมไป2 ครั้งบางส่วนออกดอกบานแล้วมันรูดมันร่วงของผมมันใช้ตัวนี้แล้วมันร่วงเป็นส่วนน้อยมันติดมากกว่าดีกว่าพวกผสมเกสรพวกขั้วเหนียวไม่ได้ใช้เลยครับ เพราะว่าผมใช้ตัวนี้ยืนพื้นรู้สึกว่ามันจะดีกว่าใบมันก็เขียวดีขึ้นแล้วก็ก้านกับไอ้ขั้วดอกมันเนี้ยไอ้ขั้วลูกมันนี่นะถ้าไม่ใช้ตัวนี้แล้วมันจะ แห้งๆแล้วก้านตัวนี้จะแดงเหลืองแต่ว่าตอนเนี้ยผมใช้อ่ะดูรู้สึกว่าคอไอ้ขั้วมันจะแข็งแรงจะใหญ่ตัวนี้มันจะตอบสนองว่ามันจะกระจายลูกพอดีเลยถ้าใช้ตัวอื่นมันจะ จับกันเป็นปุ้มเลยครับตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยดูมันสมบูรณ์ยิ่งกว่าเราใส่ปุ๋ยอีกมากมายเลย ตอนที่ว่ากำลังนี้นะ ผมจะใช้ปุ๋ยอยู่ประมาณที่3 หรือ 4นี่ยังไม่ได้แตะปุ๋ยยังไม่ได้ใช้อะไรเลย
แรงมากให้น้ำก็ไม่พอในคลองก็แห้งหมดลำไยนี้ก็ดูดีกว่าแปลงอื่นแปลงอื่นไม่โตแล้วก็แตกมีคนมาดูแทบทุกวันน่ะทำไม ของเขาเองไม่เป็นแบบนี้ของเขาไม่โตของเขามันจะไม่ห้อยอย่างนี้มันยังตั้งช่อมันจะตั้งอยู่อันเนี้ยเก็บได้แล้วเนี่ยใบเขียวเข้มถ้าเป็นส่วนอื่นแตกแล้วป่านี่สวยส่วนมากสวย ถ้ามีน้ำลูกจะใหญ่กว่านี้เยอะเลย เนี่ยเยอะน่าจะหวานด้วยไม่มีริ้วรอยการเป็นโรคเป็นอะไรเลยอะดกๆขนาดนี้ก็ยังขึ้นเบอร์หมดแล้วเนี่ยเปลือกหนามากนี่สังเกตดูไม่มีแตกเลยอะ ดูเนี่ยมันของปลอมหรือเปล่าดูพวงนึงเนี่ยดูก้านของกิ่งสิ เท่านิ้วก้อยอะ ก็ ไม่อยากจะพูดมากพูดไปก็ว่าเราโม้ทุกทีเลย ใช้ตัวนี้แล้วเราไม่ต้องแก้ไขมากเราก็ฉีกเราไปเรื่อยๆของเรามันก็จะดีไปเรื่อยๆไม่ใช่ไปแก้ไขตอนปลายถ้าอยากได้ของสวยเราก็ต้องกล้าลงทุน เนี่ยดูดิลูกเท่ากันหมดเลย ดกมากๆดู
แล้วเดี๋ยวคุณไปดูอีกแปลงหนึ่งที่เรายังไม่ได้ฉีด XL จะฉีดพรุ่งนี้ ผิวมันจะผิดกัน เด็ดลูกไปเทียบได้เลย ตอน ผสมเกสรรอบหนึ่งแล้วก็อันนี้คือฉีดรอบสองอีกช่วงใกล้เก็บอีกอาจจะเป็นถึง2รอบ เพราะว่าทุกปีที่เราฉีดเราก็ฉีด5เดือน แต่เราไม่เคยสังเกตขนาดว่า มันมีแปลงใกล้เคียงให้เราดูว่า เราฉีดแค่ผิดกันแค่7วันนะ10วันอะไร เราไม่มีลำไยให้เปรียบเทียบแต่ละแปลงอันนี้ผ่าดอกตอนดอกบาน2ครั้งค่ะ แล้วก็ไอเนี้ยที่เราจะฉีดยางวดนี้ก็คือผ่าฉีด XL พรุ่งนี้5เดือนเราก็จะช่วยสร้างเปลือกสร้างอะไรมัน คนแถวนี้เขาก็มาถามกันก็ไปซื้อกันหลายเจ้าเขาบอกฉีด XL เขาบอกเป็นยังไงก็บอกแกไปดูเหอะเป็นสารชีวภาพ
ถ้าเป็นเปลือกหนาขั้วเหนียวด้วย ผมว่าโอเคเลยครับ มองเพลินๆเลยครับ จากมองไม่เห็นมองเห็นครับ นี่ก็ เข้าเดือนที่6ก็มันไม่ค่อยหล่น รู้สึกว่าสีมันก็จะสวยขึ้น ใกล้จะเก็บเกี่ยว ก็จะฉีดพ่นอีกทีหนึ่งตอนนี้มันก็ยังขยายต่ออยู่ เปลือกยังหนาอยู่ครับ ลายยังไม่หมด ฉีดไอ้ตัวนี้ไป มันใช้ปรับได้ทุกสภาพแรกเหมือนมันไม่ติด พอไว้สักพักหนึ่งว่าไม่ดกนะมันก็กลับมาดกมันก็ยังไงมันก็งงเนี่ย แกะยังไม่ค่อยจะออกครับ สร้างเปลือก5 เดือน เนื้อก็แน่นไม่มีน้ำครับ มันแห้งไปหมดครับ นี่ก็เม็ดก็ยังโตอยู่ มันโตกว่านี้เม็ดก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลงครับ ก็น้ำหนักดีครับ ลูกเล็ก ๆ ขนาดนี้ก็น้ำหนักดี ก็ต้องเน้นทั้งหน่อยว่าน้ำหนักมันดีครับ เนื้อมันแน่น มันใช่แล้วครับ เพิ่งเริ่มทำครับ ได้ดีขนาดนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ
ก็ประหยัดเยอะอะ พอฉีดแล้วมันก็ติดดียาเราก็ลดน้อยลงถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้เราใช้ยาหลายตัว ใบอย่างเงี้ยมันจะกรอบใบมันจะไม่นี่ไม่เหนียวเนี่ยตะเมียเยอะ ทั้งตะเมียทั้งตะผู้มาพร้อมกันเนี่ยถ้าดอกมาอย่างเงี้ยจะติดดีตอนเป็นช่อขึ้นมาคือมันจะอวบมาเลยไงเดี๋ยวอวบสวยมากลงนี้เขาไม่ดูเลยเขาได้แต่มาดูต้นดูใบว่าสวยลงไม่เห็นก็คือชอบอ่ะไม่เห็นช่อลำไยเห็นแค่ใบเขาก็ชอบแล้วใช้แล้วใช้ดีช่อจะอวบช่อใหญ่จะอวบช่อสวยและติดผลดีตอน ลำไยลูกโตได้ประมาณสัก5-6 เดือนยิ่งดีมากเลยคือมัน ผิวมันจะสวยลูกจะเสมอกันเปลือกหนาแล้วก็ไม่แตกที่เคยใช้มา
Okay. Yeah.